CRM คือ Crew Resource Management จริงๆแล้วหัวข้อที่เราเรียนเนี่ยมันเป็นความรู้ระดับโลกนะ คนที่จะเป็นนักบิน คนที่จะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยมันขยายไปถึงทุกๆคนที่อยู่ในสายการบินนะครับ เป็นข้อกำหนดเลยว่าทุกคนต้องเรียนวิชานี้
ครับ
แสดงว่ามันสำคัญเนาะ จุดกำเนิดของมันเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ปีประมาณปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ย คือถ้าพูดถึงเรื่องการบินเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าการบินคือต้องมีความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งถูกไหมครับ เวลาที่เราเจออุบัติเหตุเกิดขึ้นทีหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโหมันเป็นสิ่งที่รุนแรงแล้วมันก็เป็นความเศร้า เพราะว่าอุบัติเหตุทางอากาศเนี่ยมันรุนแรงเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยถามว่าเรายังเห็นอุบัติเหตุเกิดอยู่ไหมครับ ก็ยังมีอยู่ เชื่อว่าเหตุการณ์ที่ทุกคนน่าจะจำได้ก็คือเครื่องบินรุ่นหนึ่งตกถึงสองลำด้วยกันในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน
ครับ
อุบัติเหตุก็ยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา คำถามก็คือมนุษย์อะพยายามที่จะพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา สร้างเครื่องบินที่มันแบบทันสมัยมากเลย แต่ทำไมอุบัติเหตุยังเกิดขึ้นอยู่อะก็เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว คนก็ตั้งคำถามนี้เหมือนกัน เขาตั้งคำถามว่าในเมื่อเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นแล้วทำไมมันยังเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกนะเมื่ออุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอนเขาต้องไปศึกษา และเขาก็พบว่าเป็นสถิติที่น่าตกใจมาก ในขณะที่เราสามารถสร้างเครื่องยนต์หรืออุปกรณ์เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพได้ดีขึ้น ผลปรากฏว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีส่วนมาจากความผิดพลาดของมนุษย์อืม
เป็นที่มาของคำว่า Human Error ครับ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยวงการการบินก็เลยมาให้ความสำคัญกับเรื่องของมนุษย์ ซึ่งมนุษย์เนี่ยกับเทคโนโลยีต้องทำงานด้วยกันให้มันสอดประสานกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชานี้มันก็เลยเกิดขึ้นจากการที่เขาไปสืบสวนมาว่าความผิดพลาดของมนุษย์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรบ้าง และสิ่งที่เขาพบก็คือว่าความผิดพลาดเหล่านี้ถ้าเราได้มีการเตรียมตัวล่วงหน้าก่อน เรียนรู้พฤติกรรมของความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยที่มันมีจุดอ่อนจุดแข็งเนี่ยเราสามารถเอาจุดอ่อนจุดแข็งเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาในตัวของบุคลากรที่จะขึ้นไปปฏิบัติการบนอากาศยาน ซึ่งมันมีมูลค่าหลายพันล้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นแหละครับ มันก็เลยเป็นที่มาของวิชา CRM นั่นเอง
เป็นยังไงบ้างครับ พอจะเห็นความสำคัญของไอ้เจ้าวิชา CRM ขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยสร้างได้ทุกสิ่ง แต่ว่าสาเหตุที่เกิดความผิดพลาดก็เกิดจากมนุษย์ได้เช่นกัน
เราก็ต้องยอมรับนะว่าทุกวันนี้เราก็ยังผิดพลาดอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้มีใครตื่นมาแล้วไม่ไม่ทำอะไรผิดบ้างมีไหมไม่มี
ไม่น่าจะมีนะครับพี่
ไม่น่าจะมีใช่ไหมครับไอ้ความผิดพลาดเนี่ยมันก็มีหลายแบบบอลทราบไหมว่าจริงๆแล้วถ้าเรามาเรียนความรู้เบื้องต้นเนี่ยเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยนะครับเราสามารถคาดเดาได้ด้วยว่าในอนาคตเราจะผิดพลาดอะไรได้อีกแล้วเราจะป้องกันมันยังไง
ครับ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้า
อ่า
CRM ที่จะได้เรียนจากพี่มาร์ทเนี่ยครับไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาไปปรับใช้กับการทำงานได้อย่างเดียวเนาะ
อือฮึ
ก็ยังสามารถมาปรับใช้กับการใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วย
ถูกต้องครับพูดง่ายๆเนี่ยตอนที่พี่เคยสอนอยู่ในสายการบินเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าวิชาเนี้ยมันเหมือนเป็นวิชาชีวิตคำว่าวิชาชีวิตก็คือหมายความว่าเราไม่ได้เรียนเพื่อเอาไปใช้ตอนที่เราก้าวเท้าขึ้นเครื่องบินเพื่อไปบินอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ
แต่มันสามารถที่จะแทรกเข้ามาอยู่ในทุกเวลาของชีวิตของเราอะครับความเสี่ยงเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่บนเครื่องบินนะครับในชีวิตเราก็มีความเสี่ยงถ้าเราเอาความรู้เรื่องนี้ในการจัดการตัวเราในการทำงานร่วมกับคนอื่นให้เป็นทีมได้เนี่ยมันก็จะเรียกว่าเป็นจุดแข็งของเราได้เลยนะเวลาที่เราคุยกันในสายการบินเนี่ยเราจะบอกว่าทุกคนต้องมี
ครับ
CRM ทุกคนพูดกันนะว่าเราต้องมี CRM เป็นวัฒนธรรมเลย
สมมุตินะครับพี่ว่าถ้าจะไปสัมภาษณ์งานสักที่หนึ่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมการบินแล้ว
อือฮึ
เราอาจจะมีความรู้ทางด้านนี้บ้าง มีใบประกาศสอดเข้าไปในแฟ้มแล้วกรรมการเขาถามแล้วเราพอจะตอบได้ ในเบื้องต้นถ้าพี่มาร์ทเป็นกรรมการพี่มาร์ทจะพิจารณาคนคนนี้ยังไงบ้างครับพี่
จริงๆแล้วเมื่อกี้นี้ที่บอกว่า
ครับ
CRM เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นระดับโลกแล้วก็คนในสายการบินต้องเรียนจริงๆ scope มันไม่ได้อยู่แค่ในสายการบินนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์กรด้านการบินอื่นๆนะเขาก็เอา concept เนี่ยไปไป apply แต่ก็อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อนู้นชื่อนี้นะครับยังไงก็ตามพอเรียนตรงนี้ไปเนี่ยมันต้องสะดุดตาแล้วว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องของการที่คุณจะพร้อมที่จะไปทำงานเป็นทีมกับคนอื่นได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีจุดเริ่มต้นมาจากการบินแต่บอลทราบไหมครับว่านอกจากนี้เนี่ยคนเขายังเอา concept เนี่ยไอ้พวก CRM เรื่องของ Human Factor ที่เราจะสอดแทรกเข้าไปในนี้ด้วยนะ
ครับ
มันยังใช้ในวงการแพทย์ด้วยนะครับและอีกหลายๆวงการเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะเอาไปใช้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะไป
อืม
apply ยังไงได้นะครับ
ตัว CRM ที่เราจะเรียนกันทั้งหมดสองวันเนี่ยครับมันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างครับพี่
ก็ถามทุกคนก่อนว่าทุกคนเข้าใจไหมว่าจริงๆแล้วคำว่าความปลอดภัยคืออะไรคือจริงๆมันเป็นแนวความคิดพื้นฐานเลยในเรื่องของการบินแต่ถามว่าในชีวิตประจำวันของเราเรื่องของความปลอดภัยมันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราจะจัดการยังไงให้ความเสี่ยงมันลดน้อยลงการที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวความผิดพลาดรูปแบบไหนได้บ้างอันนี้คือมาเรียนความเป็นตัวของตัวเราเองเนี่ยแหละนะครับ
อืม
ถามว่ายากไหมจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายถ้าเกิดพูดไปเรื่อยๆเราก็จะอ๋อที่เราเป็นอย่างนี้มันเพราะอย่างนี้นี่เองเว้ยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่เคยฉุกคิดไงว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันจัดการแล้วมันทำให้ตัวเราดีขึ้นได้อะเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วก็รวมไปถึงทักษะต่างๆที่
อืม
CRM เนี่ยเขาสอนให้คนมีสมมุตินะ situation awareness เนี่ยทุกคนรู้จักไหมว่ามันคืออะไร เออแล้วถ้ามีแล้วมันดียังไงอย่างเรื่องของการที่เราทำงานกับคนอื่นเนี่ยแล้วเรามีความ
อืม
assertive assertive มันคืออะไรแล้วมันจะช่วยทำให้ชีวิตการทำงานของเราหรือว่าทีมของเรามันดีขึ้นยังไงซึ่งจริงๆแล้วมันจะดีมากเลยถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มาเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงานเป็นหัวหน้าเป็น
คือเนี่ย
supervisor เป็นอะไรได้ทุกระดับเลยนะเพราะจริงๆแล้วหัวใจหลักของมันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจบที่คำว่าทำยังไงให้คุณเนี่ยรู้จักความเสี่ยงและบริหารความเสี่ยงอย่างเป็นทีมโดยที่คุณรู้จักตัวเองรู้จักเพื่อนร่วมงานเพื่อเรียนแล้วให้เห็นภาพเราก็จะมี case study ให้ดูเยอะแยะเลย
และเรื่องของการปรับใช้กับการทำงานเนี่ยพี่มาร์ทมีเสริมบ้างไหมครับว่า
อือฮึ
CRM เนี่ยไปปรับใช้กับการทำงานไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการบินหรือว่าไม่ใช่อุตสาหกรรมการบินนะครับ
ไอ้เรื่องของการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะอย่างเรื่อง concept CRM เนี่ยเขาเอาไปใช้ในวงการการแพทย์ด้วยขนาดหมอหมอซึ่งต้องทำงานที่ความเสี่ยงสูงๆถ้าเรารู้วิธีการในการจะทำงานยังไงให้เป็นทีมรู้วางแผนเตรียมตัวล่วงหน้าเวลาที่เราไปทำงานจริงทุกอย่างก็จะ smooth เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาเรียนถึงจะรู้แต่จะบอกว่ามันไม่มีทางเลยที่มันจะเอาไปใช้กับงานอะไรไม่ได้พี่เองก็
อืม
ไม่ได้ทำงานในการบินอย่างเดียว เราก็มีธุรกิจส่วนตัวของเราด้วย เชื่อไหมว่าทุกครั้งที่เราทำงานเนี่ย เราจะฉุกคิดขึ้นมาเสมอเลยว่า เฮ้ย นี่คือสิ่งที่เราเคยสอนคนอื่นอะเราเอามาปรับใช้กับการทำงานของเรา ซึ่งมันดีมาก มันสามารถที่จะเอามาปรับใช้ได้ตลอดเลย ต้องมาเรียนถึงจะรู้
มีคนถามมาแหละครับว่าถ้ามี CRM skill จะได้เปรียบคนอื่นยังไงบ้างครับ
นะ การที่เรามี CRM skill อย่างแรกเลย คนอื่นต้องสัมผัสได้ และเมื่อคนอื่นสัมผัสได้ มันจะสัมผัสได้ถึงความเป็น professional ความเป็นมืออาชีพ เราจะทำยังไงที่จะทำให้งานมันออกมาสำเร็จโดยที่เราไม่เสียเพื่อน ได้ทั้งความปลอดภัย ได้ทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็ทีมไม่เสียด้วย อืม
เพราะว่าความรู้สึกนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนเนาะจริงๆเราก็คือการรู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักคนอื่นไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับอืม
นี่ CRM นี่เรียกได้ว่าเรียนจบนี่บรรลุเลย
ก็ประมาณนั้นครับ จะกลายเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีแต่คนอยากพูดคุยด้วย อยากจะเข้าหาเรา
โอ้โห
แล้วก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคนที่ไม่ไปทำความเสี่ยงให้คนอื่นแน่นอน
ก็
ซึ่งจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่สังคมไทยต้องการนะครับ เรื่อง safety mind พวกนี้ครับ พอเราเรียนจบปุ๊บนะครับ เราจะมีความรู้สึกว่าพอเรามองไปตามท้องถนนแล้วเราจะรู้สึกว่าโห นี่เขาทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย มันเสี่ยงจังเลย เราจะมีมุมมองที่ต่างไป แล้วเราจะจะมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมมากขึ้น